ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ โนโววิล วงแหวนลำลูกกาคลอง ห้า นะคะ โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่ดีไซน์ตัวบ้านให้มีฟังก์ชันตอบโจทย์ทุกการใช้งาน
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับหนึ่งห้าเก้า นะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้น มีขนาดพื้นที่ สิบแปดจุดสี่ ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ หนึ่ง คัน ภายในบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีการแบ่งพื้นที่ไว้อย่างชัดเจนค่ะ ทำให้คุณผู้ชมสามารถจัดสรรพื้นที่ได้เป็นสัดส่วนมากขึ้น อย่างบริเวณนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นในส่วนของโซนห้องนั่งเล่นได้ค่ะ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถวางในส่วนของโซฟาแล้วก็ชั้นวางของได้อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปิโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้นในโซนวงแหวนลำลูกกากันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ โนโววิล วงแหวนลำลูกกาคลอง ห้า นะคะ โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่ดีไซน์ตัวบ้านให้มีฟังก์ชันตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เดินทางสะดวกสามารถเชื่อมต่อเข้ากับถนนได้หลากหลายสาย แล้วก็อยู่ห่างจากรถไฟฟ้าสถานีคลอง ห้า เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น โฮมโปร โลตัส บิ๊กซี โรงพยาบาลสายไหม แล้วก็โรงเรียนแย้มสะอาดค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น แล้วก็ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับหนึ่งห้าเก้า นะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้น มีขนาดพื้นที่ สิบแปดจุดสี่ ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ หนึ่ง คัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ ภายในบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีการแบ่งพื้นที่ไว้อย่างชัดเจนค่ะ ทำให้คุณผู้ชมสามารถจัดสรรพื้นที่ได้เป็นสัดส่วนมากขึ้น อย่างบริเวณนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นในส่วนของโซนห้องนั่งเล่นได้ค่ะ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถวางในส่วนของโซฟาแล้วก็ชั้นวางของได้อีกด้วยค่ะ และทางด้านหลังของปีโป้นะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนนั่งทานข้าวค่ะ ซึ่งสามารถวางโต๊ะทานข้าวนั่งได้สี่ที่นั่ง และก็ยังมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางภายในชั้นหนึ่งค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีในส่วนของโซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถต่อเติมทำเป็นโซนครัวแล้วก็โซนซักล้างเพิ่มเติมได้ ต่อไปเดี๋ยวไปดูที่ส่วนของชั้นสองกันเลยค่ะ ที่ชั้นสองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีขนาดห้องที่กว้างกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด สามถึงห้า ฟุตได้ค่ะ และในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางชั้นสองนะคะ มีขนาดที่กว้างมากๆค่ะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้จะอยู่ด้านหน้าตัวบ้านนะคะ ภายในห้องมีขนาดที่กว้างมากๆ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุต และก็ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ และภายในห้องนะคะก็มีระเบียงขนาดเล็กที่คุณผู้ชมสามารถเปิดประตูกระจกออกไปเพื่อถ่ายเทอากาศแล้วก็รับแสงแดดเข้ามาภายในตัวห้องได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการศุภาลัยโนโววิลล์วงแหวนลำลูกกา โดยเริ่มต้นจากตลาดเซฟวันโกถนนลำลูกกา ขับตรงไปบนถนนลำลูกกาประมาณ สิบจุดหก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยประชุมราษฎร์ ขับต่อไปบนซอยประชุมราษฎร์อีก ห้าร้อย เมตร ให้เลี้ยวขวาอีกครั้งเข้าสู่ถนนบึงคำพร้อย ขับตรงไปบนถนนบึงคำพร้อยประมาณ สองร้อย เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้นในโซนวงแหวนลำลูกกานะคะ โครงการนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง สาม ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS และ Android สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้